สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องผีกันสักหน่อยนะครับมีชื่อเรื่องว่า ผีไฟฉาย ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตาไก่นี่แกเป็นคนภาคอีสาน แกมีอาชีพทำนานะครับพอว่างจากนาแกก็ ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ มาทำเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือเรียกกันสั้นๆว่ายาม แกเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตให้ผมฟังว่าตัวแกเนี่ย มีประสบการณ์เรื่องผีเยอะ มีวันหนึ่งแกออกไปหากบตอนฝนตก เวลาฝนมันตกกบมันก็จะร้องระงมกันไปหมด ตาไก่นี่แกก็กระยิมยิ้มย่องเลยแหละ แกก็ให้เมียแกเนี่ยเตรียมตะข้องเอาไว้ใส่กบ แหมมึงเตรียมตะข้องให้ข้าหน่อย วันนี้ข้าจะออกไปส่องกบ ดึกๆนู่นแหละเดี๋ยวข้าจะกลับ เมียแกก็บอกว่า พ่อมึงอย่ากลับดึกมากนักล่ะ เพราะช่วงนี้ได้ยินมีแต่เรื่องไม่ดีในหมู่บ้านของเราโอ้ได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 ้ พอแกเตรียมตะข้องไฟฉายเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็ลงจากบันไดบ้านแก หน้าตาแกนี่มีความหวังมาก พอมาถึงตรงที่กบชุกชุม แกก็เอาฉมวกเนี่ยทิ่มกบได้ตั้งหลายตัวเต็มตะข้องไปหมดเลย แกนี่ยิ้มไม่หุบเลยแหละ แกคิดอยู่ในใจว่า แหมวันนี้จะเอาไปอวดเมียสักหน่อย พอแกเดินหากบไปเรื่อยๆ แกก็ไปเห็นร่างยืนตะคุ่มจังก้าอยู่ข้างหน้าแกเนี่ย แกถามว่า นั่นใครอะ ไอ้ร่างนั้นก็ไม่ตอบยืนแข็งทื่อ แกก็ถามไปอีกรอบหนึ่ง ใครอะ ไอ้ร่างนั้นก็ยืนแข็งทื่อไม่ตอบ ถามไม่ตอบยิงไส้แตก สักพักหนึ่งไอ้ร่างนั้นขยับตัว แล้วมันก็เอาไฟฉายอยู่ในมือมันส่องไปที่ปลายคางของมัน มันก็สว่างวาบเห็นหน้าคนชัดเจนน่ากลัวมันคือไอ้ทิดน้อย มาหลอกตาไก่ แหมกูนึกว่าใครไอ้ทิดน้อยนี่เอง แล้วมึงได้เยอะไหมล่ะกบนะไอ้ทิด ได้นิดเดียวครับลุง สักพักหนึ่งไอ้ทิดน้อยล้วงเหล้าขาวมาจากย่ามสี่สิบดีกรี รินให้ตาไก่ ตาไก่นี่แกบอกว่า แหมมันช่างรู้ใจจริงๆ ทีนี้ทั้งตาไก่ทั้งทิดน้อยก็นั่งดวลเหล้ากันหน้าขนาน จนเมาได้ที่แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ครับเรื่องผีไฟฉายก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ลุงไก่นะครับเอามาเล่าให้ผมฟังนะครับเป็นเรื่องตลกขบขันนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับสวัสดีครับ